ค่ะแม่อ้อมจะเอาจานวางไว้ก็นั่งรอ <laughs> นั่งรอ นี่นางโชคดีนางหนวดดำอ่านักแขไข แล้วคุณแม่เขาก็จะอยู่ของเขาตรงนี้นะคะ เออไม่ใช่นี่นะพา <laughs> แม่อ้อมจะเอาจานวางไว้ก่อน แล้วก็จะตักไล่ตักไล่ <laughs> เขาเพิ่งมาค่ะ เขาก็จะกินชามไข่ชามมัน อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวนะคะ ตรงนี้หกตัว ยังเหลืออยู่ในกระมังอยู่ แม่อ้อมก็จะดูว่าใครกินเยอะ แม่อ้อมก็จะเสิร์ฟเติม ไอ้นักรบก็กินไประแวงไปปะโถ จนแม่เขาต้องกินตรงนี้ค่ะ เขาไม่กินข้างบน ไม่รู้เขาเป็นอะไรเขาไม่รู้ เขาจะมานั่งจ่องหงองตรงเนี้ย อืม นี่นางหนวดดำหมดก่อนแล้ว แม่อ้อมต้องเติมให้มัน ตัวมันเริ่มโตแล้วมันเริ่มกินกันจุกมาก เพราะว่านภาเนี่ยจะกินเยอะ นภาเนี่ยแม่อ้อมจะให้เยอะกว่าเขาเพื่อน เพราะว่านภาจะมาแค่มื้อเดียวแล้วแม่อ้อมไม่รู้ว่าก่อนหน้าหลังคือช่วงเช้าเนี่ยนภาไปกินที่ไหน แต่ว่าแม่อ้อมก็มีใส่ไว้ให้ตรงนี้ อ่ะนภากินแค่นี้เอง เอา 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 หนีเขา เอา เอา กินแค่นี้ก็เสร็จนางดำมันนะสิ นักรบกินเยอะค่ะ เมื่อกี้ตักให้เยอะมาก นภากินน้อย แสดงว่านภามีที่กิน มีที่กิน แสดงว่ามีที่กินเดินไปนู่นละ เดินไปนู่นละ เดินไปนี่ละ นภาไปไหน นภาไปไหนคะ เธอจะไปไหนคะ หืม อ่า นางหนวดดำก็ไปแล้ว เอ้า เล็บมันยาวแท้เนาะ หนวดขาวเนาะ ไม่ใช่หนวดดำ ไปกันแล้ว นั่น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 เอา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  ก็เดินไปสิลูก กลัวเขาทำไมอ่ะ เออ อืม มีหมาค่ะ เดินไปแล้ว ไปบ้านนู้น บ้านนู้นเขาไม่ได้ว่าอะไร เอาไม่เอาเห็นมันเดินเข้าไปในบ้านนี้ประจำเลยอ่ะ เดี๋ยวนะคะ เก็บรายละเอียดให้พวกเขาก่อน คุณแม่นี่กินช้า กินน้อย แต่เขาก็อ้วนนะคะ คุณแม่เนี่ย คุณแม่เนี่ย ฮะ คุณแม่คะ คุณแม่คะ คุณแม่กินนิดเดียวเนี่ย ตักให้นิดเดียวก็ยังมีอยู่แค่เนี้ย อืม นภาไปแล้ว หมื่นจบละ ไปละหมื่น ปิดขี้เกียจแล้วค่ะ ความรวดเร็วนะคะ แต่งตัวเรียบร้อย เหลือนักรบตัวเดียวค่ะ นอกนั้นด้วยความรวดเร็ว เดี๋ยวแม่อ้อมก็ใส่อาหารไว้ซอกนี้เหมือนเดิม ใครจะกินก็แล้วแต่ มันมีความสุขไหมคะสีทองมันนอนตีหางอ่า เมื่อวานแม่อ้อมมาเจอแขไขมันนอนอยู่ตรงนี้ค่ะนอนอยู่ตรงนี้นี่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  นี่นอนตรงนี้อ่านี่แม่อ้อมขยายนี่ไอ้สีทองนอนตีหางอยู่นี่ค่ะสบายใจดูมันดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่อ้อมจะให้อาหารมันเพราะว่าเมื่อเช้าแม่อ้อมล้างถ้วยไว้ ตรงนี้มันจะไม่มีถ้วยพอแม่อ้อมล้างถ้วยไว้เหลือแต่ถ้วยน้ำ สบายใจเขาละดูดิคะ มีความสุขอากาศดี บ้านนี้บ้านฉันค่ะ แขไข่ไปไหนไม่รู้ก็อยู่แถวนี้แหละค่ะนางแขไข่นี่แหละ เดี๋ยวแม่อ้อมให้อาหารมันก่อนนะ อยู่นี่ค่ะนางแขไข่อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะแล้วนี่ฉันจะไปเอื้อมมือไปหยิบไอเนี่ยถ้วยที่ฉันล้างมาเนี่ยเธอจะกัดฉันไหมเธอจะตบฉันไหมเนี่ยแม่เดี๋ยวนะคะ จะตบแม่อ้อมแบบไม่รู้นะ นั่นไงคะขู่เห็นไหมคะ จะตบแม่อ้อมดูสิแต่มันร้ายนะมันเนี่ยจะตบฉันทำไมคะ เธอจะตบฉันทำไม ฉันมาให้ข้าวนี่จะมาตบฉันทำไมเนี่ยปะโถ หน้าไอ้ลุงชัดๆเนี่ย <laughs> ฮะ จะตบฉันทำไมฉันถามว่าจะตบฉันทำไมเธอจะมาตบฉันทำไมฉันถามเนี่ยฉันถามเธอหน้าเธอ หน้าเธอเนี่ยเอาเรื่องอะนะฮะ ฮะนางแขไข ฮะ <laughs> มันค่ะ แหลขนาดไหนเนี่ยเมื่อกี้ไปให้ไอ้สีทองเลียใหญ่เลยแม่อ้อมถ่ายไม่ทัน ให้สีทองเลียตัวให้อืมดูมันดูมัน ให้แล้ว ลงมากินได้เลย ลงมากินได้เลยไอ้สีทอง เขาอ้วนของมันอยู่นะ ถึงฝนตกยังไงตรงนี้ก็มีที่หลบฝนค่ะเพราะว่าตรงเนี้ยที่มันยังมีอยู่เยอะแยะที่มันไม่เปียกฝนน่ะ ความสุขของมันละค่ะปล่อยมันค่ะ แยกย้ายกันไปหมดแล้วค่ะ นี่คือบ้านติดกับแม่อ้อมนะคะแม่อ้อมให้ไอ้คอร์ดไว้ นี่ไอ้คอร์ดมันยังไม่มาด้วยเนี่ย ยังไม่มาค่ะไอ้คอร์ดยังไม่มา แต่มันก็หมดทุกวันเราไม่รู้ว่าไอ้คอร์ดหรือว่านกหรือว่าตัวอื่นนะเพราะว่ามันมีหลายตัวอันนี้ก่อนจะออกไปต้องเอามาให้ไอ้คอร์ดก่อน บ้านติดกันค่ะ